สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับคุณผู้ชมครับอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเคยมา เมื่อหลายปีแล้วนะครับอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับยังบ่ทันมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแต่ว่ามื้อนี้มามีแล้วครับอยู่สามแยกพอดีนะครับ นู่นแหละครับพี่น้องครับตรงบริเวณ อ่าสามแยกนะครับก็จะเห็นป้ายเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะครับของ สาขาอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับตลาดนะครับพี่น้องก็ รู้สึกว่าก็สิคึกคักขึ้นมาแล้วนะครับ มีพ่อค้าแม่ค้ามีของมาขายหลายนะครับทั้งคุณก็สิเป็นหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ นี่ครับลานบรรยากาศของลานค้าลานขายยามมื้อเช้า ของอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับยมอยู่ข้างๆนี่ก็เป็นธกสนะครับมี ชาวบ้านมีประชาชนเป็นมาล่อ ใส่บริการแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวสิลองยางขามไปเบิ่งทั้งผุนเบิ่งว่ามีอย่างขาย อ่า โอ้เพิ่นขายไก่ย่างนะครับพี่น้องครับ อ่ามีร้านก๋วยเตี๋ยววังชะโอนแล้วก็มีไก่ย่างน้ำหอมนะครับบริเวณนี้ นี่ครับทั้งนี้ครับเพิ่นสามแยกนะครับเป็นหม่องที่เจริญที่สุดของ อำเภอน้ำเกลี้ยงได้ก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับหม่องนี้ครับ เดี๋ยวสิพา พี่น้องย่างเบิง บริเวณของอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คืออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมมาชม อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับเป็นอำเภอบ่ใหญ่นะครับพี่น้องเป็นอำเภอ หน่อยๆนะครับพี่น้องครับอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณของ สามแยกนะครับสามแยก สามแยกที่เจริญที่สุดของอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับพี่น้องมีธนาคารมีธกสอยู่นี่นะครับ นี่ครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับสาขา อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษทั้งคนก็สิไปโรงพยาบาลน้ำเกลี้ยง แล้วก็เป็นโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยานะครับพี่น้องครับ นี่นะครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเบิง บรรยากาศยามเช้าของอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ